สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 กันอีกแล้วนะครับ กับ EP ที่ 5 นะครับ วันนี้เราจะไป จับวัวมา แล้วก็ให้เขาผสมพันธุ์กันนะครับ วันนี้ เราจะทำคอกวัวเนี่ย เราก็ต้อง เอาหินนะ ผมต้องการหิน ผมไม่ใช้ไม้ละ เพราะว่าหิน ผมคิดว่าหินมันสวยกว่า เราจะต้องไปหาถ้ำ ขอคราฟไฟก่อน ครับไฟ โอเค เราจะไปลงถ้ำตรงนี้ ตรงที่เราเจอเจ้าตัวเขียวอยู่ข้างล่าง โอเค ลงไปขุดหินกันเลยครับ โอเค ผมคิดว่า 2 ชุดมันไม่น่าจะพอนะฮะ ผมก็เลยขุดเพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง ผมขอเรียกเป็นชุดแล้วกัน ข้างบนมันจะมืดซะแล้ว อะไรเนี้ย เพิ่งลงมาเมื่อกี้เองนะ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป การขึ้นถ้ำนี่มันยากเย็นเหลือเกิน เราต้องนอนก่อน อ้าว มีคนมานอนที่ของเรา แล้วคนวางที่นอนไว้ตรงนี้ <laughs> นายจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะชาวบ้าน ไม่เอานะ โอเค เรามีเนื้อหมูอยู่ ผมหิว หิวมาก เฮ้ย เขาเป็นไร ซอมบี้ ซอมบี้ ไม่ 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 อย่ามาทำร้าย อย่ามาทำร้ายชาวบ้านของเรา ยิ่งแต่ชาวบ้านเรามีน้อยอยู่ โอเค ชาวบ้านเรามีน้อยมากตอนนี้ หิวน้ำอีกแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> อาการหิวน้ำมันโหดร้ายเหลือเกิน ผมเหมือนผมจะเพิ่มความยากให้ตัวเองอะ <laughs> เพิ่มความยากให้ตัวเองยังไงก็ไม่รู้ป่ะ โอ้โห เพิ่มหลอดน้ำมาด้วย โคตรโคตรยากเลย ไม่รู้จะพูดยังไงละ โอเค เดี๋ยวเราจะคราฟ คารุไหนนะ มันต้องใช้โต๊ะคราฟสิ นี่ไง เราจะคราฟมา ให้หมดเลย ประมาณ 2 ชุดพอ ก็จะทำคอกไม่ใหญ่มากอะนะ ต้องขุดหิน เอ้ย ต้องขุดดินตรงนี้ออก เอาออกไป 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 ขุดออกไปเลยครับ นี่ แล้วก็จะทำไม่ใหญ่มาก แล้วก็ต้อง เอาตรงนี้พอ วางไปเลยครับ โอเค สุดแค่นี้ แล้วขุดตรงกลางออก เราจะทำแค่คอกวัวกับคอกแกะ อ้าวตก เฮ้ยมันเกะกะเหลือเกินตรงนี้ มันต้องถมซะแล้ว <laughs> มันต้องถมซะแล้ว ถมไป เราไม่ต้องการหลุม เราไม่ต้องการหลุมเราต้องปักไฟด้วย เพราะว่าถ้าเราถมไป ไม่มีแสงอาทิตย์เข้ามามันจะมืด แล้ว monster มันจะเกิด ซอมบี้มันจะเกิด โอเค มันหลุมใหญ่อะเนี่ย ปัญหาคือตอนนี้ เราจะไปหาวัวที่ไหน รอบๆไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีสักตัวเลยวัวแถวนี้ ข้างหน้ามีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูเราทำคอกเสร็จก่อน โอเค วางเข้ามา ก็ไม่ใหญ่มากขนาดนี้พอละ แล้วก็ปักไฟ เป็นมุม ให้มันสว่าง ตรงนี้ด้วย เอาไม่ได้ปักข้างในดิ โอเค มุมไหนไว้เข้า โอเค ปักไปเถอะ มุมนี้ไว้เข้า ตรงนี้แล้วก็ปักไป โอเค เราจะไปหาวัวกัน ขอของไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับ ของมันเต็มตัว โอเค เราออกไปตามหาวัวกันเลย อยู่นี่หรือเปล่า อันนี้เจอแต่หมู วัวไปไหน แถบนี้มันไม่มีวัวสักตัวเลยเหรอ ฮะ มันจะมีวัวให้เราสักตัวหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้ผมก็ขึ้นไปค้นมาแล้วนะ มันก็ไม่มีอะไรอะ ไม่ได้มีของพิเศษ แต่ตอนนี้เราต้องการวัวครับ ดูสิ มันไม่มีวัวสักตัวเลยอ่ะ วัวมันหายไปไหนหมดเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ ทำไมเวลาจะหาวัวมันหายากจังเลย หรือว่าเราฆ่ามันไปหมดแล้ว <laughs> มันก็ไม่ใช่มั้ง หรือว่าเราฆ่ามันไปหมดแล้ว เราจะไม่เรียกว่ามันสิ เราจะเรียกว่าคุณวัว <laughs> โอเค เราจะเรียกว่าคุณวัวนะครับ คุณวัวอยู่ไหนครับ คุณวัวจ๋า เราหาเขายากจัง นี่จะเล่นซ่อนแอบเหมือนแกะอีกแล้วเลยเดี๋ยวฮะ จะเล่นซ่อนแอบเหมือนแกะ EP 1 EP 2 อีกแล้วเหรอ เวลาจะหานี่หาไม่เจอเลย หิวน้ำอีกแล้ว อาการหิวน้ำนี่มันเป็นยังไง เฮ้ย ผมคิดว่าถ้าไปนรกมันจะยากแล้วแหละ เพราะว่าเราต้องเตรียมกระปุกน้ำไปเยอะๆเลย ถ้าไปนรกไม่มีน้ำกินก็ เชิญกระหายน้ำตายได้เลย มันไม่มีวัวทุกคน วัวหาย เขาได้หายจากเราไปแล้ว เขาอยู่ไหนล่ะเนี่ย หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นฝั่งที่เราพายเรือมา ต้องไปดูมันต้องไปเช็ค ไม่มีวัวเจอแต่ม้า หิวน้ำอีกแล้ว โอเคน้ำหมด เราต้องไปกรอกน้ำ ยังกินได้อีก ฮ่าฮ่า แล้วมาอยู่ตัวเดียวซะด้วย ไม่มีเพื่อนด้วย อยู่ตัวเดียวซะด้วย เราจะผสมพันธุ์คุณยังไงล่ะเนี่ยฮะ คุณวัว โอเคครับ เอาวัวกลับบ้านก่อน แล้วเราก็จะไปหาแม่พันธุ์อีกสักตัวนึง ผมไม่คิดว่าการหาวัวหนึ่งตัวเนี่ย มันจะใช้เวลา1วันเต็มๆในเกม Minecraft โอเค ให้เขาอยู่แถวนี้ไปก่อน คงไม่หายหรอกมั้ง แล้วก็จะไม่ปิดเขาอะนะ หรือจะปิดดี เราปิดดีกว่า ไม่ได้เอาคารัวมา คารัวอยู่ในกล่อง เฮียไปนอนเลยดีกว่า หิวน้ำอีกแล้ว เดินแป๊บเดียวเองอะหิวน้ำอีกแล้ว ดูดิ <laughs> โอ้ ไอการกระหายน้ำนี่มัน ลำบาก โอเค ตรงนี้มืด ตรงนี้มืด เราปักไฟไปก่อน โอเค ปักไปให้หมด มันมืด ปักไปเดี๋ยว monster เกิด โอ้ มืดมากตรงนี้ ปักไปเลย แล้วก็ นอนครับ ไป เราจะไปออกหาแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัว ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม คิดว่าจะเจอแต่ หมูป่า โอ้โห เราก็ไม่เจอวัวอีกเช่นเคย ทำไมเราหาเขายากจัง เขาเล่นซ่อนแอบกับเราอย่างนั้นเหรอ คิดว่าเราเดินมาไกลแล้ว คิดว่าเราเดินมาไกลแล้วนะตอนนี้ เดินมาไกลแล้วก็ยังไม่เจอครับ เจอแต่ไก่ ในป่านี้มันมีวัวหรือเปล่า คิดว่ามันน่าจะมีนะ มีทีเถอะ ผมไม่อยากเดินหาไกลอะ แถวบ้านเก่าเรามีอยู่ แต่ตรงนี้มันไม่มี ขนาดแกะสักตัวผมยังวิ่งหาไม่เจอเลยอะ เรายังไม่เจอแอปเปิลทองสักลูกเลยนะ มีแกะสักมีแต่หมู มีแกะอ้าวมีหมา หมาเราไม่ได้เอากระดูกมา ปล่อยไว้นี่แหละ เฮ้ย วัว ผมต้องการวัว เข้าใจไหม ผมต้องการวัว ทำไมมันหายากแท้ ฮะ มันหายากอะไรขนาดนั้น แอปเปิลไป เอาเยอะๆ น่าจะพอแล้ว พอกินอยู่ ถ้าจะหมดเดี๋ยวค่อย กลับมาเอา โอเค เราออกไปตามหาวัวต่อ เรามาฝั่งเดิม ฝั่งเดิมที่เจอวัว เฮ้ย เราเจอแกะ แต่ก็ไม่ได้เจอวัว เอาแกะไปก็ได้อะ มาแกะมา กลับบ้านเรา นี่อีกตัว โอเค เจอแต่แกะ ไอสิ่งที่ต้องการเนี่ย ทำไมมันหายากจัง คอกแกะเรายังไม่ได้ทำเลยนี่นะ <laughs> เอาคอกวัวเป็นคอกแกะก่อนแล้วกันนะ โอเค ผมยังไม่ได้เอาคอรั้วมาเดี๋ยวมันจะออกจากคอก เอาคอรั้วมา อะไรเนี่ย ไม่ได้เตรียมอะไรเลยสักอย่าง โอเค มานี่ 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 โอเค วัวไม่ต้องเข้ามา วัวไปก่อน วัวไปก่อนนะ วัว เข้าใจไหม ออกไปก่อน ออกไปสิ อย่ามาเข้ามุมสิ แกะก็อย่าดันสิ <laughs> มันยากจังเลยเนี่ย นะ ออกไป ออกไป <laughs> ไอตัวนั้นก็ดัน จะเอาวัวออกเนี่ย ออกไป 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 โอเค โอ้โห นี่ครับ ต้องหาแม่พันธุ์วัวอีกแล้ว เฮ้ย ทำข้างๆกันเลย ทำข้างหลังนี่แหละ แค่ต่อออกมา 2 3 4 ไม่ต้องนับอะ เอาตามใจปรารถนา สุดแค่ไหนพอแค่นั้น เฮ้ย อันนี้ก็ วาง ไม่เป็นระเบียบเลย โอเค ตรงนี้ทำเป็น คอกวัว ตรงนี้รอย creeper ระเบิดใส่ผม โอเคครับ ไปตามหาเจ้าวัวต่อ แม่วัวนั่นเอง เรามีพ่อวัวแล้วเรามีพ่อพันธุ์ เราต้องการแม่พันธุ์นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน จะมืดอีกแล้ว วันที่3 เอ้ย วัน <laughs> 2 วันใน Minecraft ยังไม่เจอวัวเลย เราเจอตัวเดียว อะไรล่ะเนี่ย ฮะ มันจะหายากอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอเคครับ กลับไปนอนก่อน <laughs> โอ้โห หรือว่าเราต้องฆ่าหมู เราต้องฆ่าหมูให้วัวเกิด ABC จะมานอนเตียงผมอีกแล้ว เอ็งไม่มีบ้านเหรอเนี่ย ฮะ ฮะลุง ลุงไม่มีบ้านกับเขาเหรอ ยังไง กรรไกรผ้าไหม ไข่ไก่ <laughs> อะไร โอ้โห มาจังเลยในเตียงผมเนี่ย ไม่ใช่เตียงสาธารณะนะ ลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เจ้าวัวครับ พี่วัวฮะ อยู่ไหนฮะ ออกตามหาวัว 2 วันแล้ว ยังไม่เจอเลย <laughs> เขาอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงที่แกะ ตรงที่เราเจอแกะกัน นี่ โอ้โห เจอแพ็คคู่เลย ต้องอย่างนี้สิ สงสัยโซนนี้มันจะเป็นโซนที่สัตว์มันเกิดอะนะ ต้อง <laughs> เรื่องอย่างนี้สิ แพ็คคู่อย่างนี้เลยผมชอบ <laughs> แพ็คคู่อย่างนี้ผมชอบ เข้าใจป่ะ ตามมา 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 เดี๋ยวเรา โอ้ โอ้ เอา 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 ลง ไม่ต้องลงมานะ อยู่ข้างบนนั่นแหละ โอเค เดินไป โอเค มาถึงแล้ว มาเลย มาเลย ตามหายากเหลือเกินเนี่ย เข้ามา เข้ามาเลย เฮ้ย มันเขี้ยวจังเลย อ๋อ จะตก จะตก จะตกไอ้หนู ไอ้หนูระวังตก โอเคเราต้องไป เอาที่ตัดขนแกะครับ จะมาทำที่ขึ้น เขารู้ว่าคอกวัวของเรานั่นเอง ที่ตัดผมขนแกะผมอยู่ไหนเอ่ย สงสัยอยู่บ้านหลังโน้น หลังที่เราเอาของไปเก็บ ฝากเขาไว้นาน ไม่ใช่เขาหยิบไปใช้สอยเร็ว มีของตัดขนแกะอ้าว มันไม่มีมันหายไปไหนล่ะ ฮะ มันหายไปไหนล่ะจ๊ะ อะไรล่ะเนี่ยมีขนมปังอยู่ ที่มีของกินอยู่ ที่ตัดขนแกะเราหายสงสัยผมไม่ได้เอามาจากบ้านหลังนั้น ไม่ได้เอามาจากบ้านเก่าโอเคช่างมันไม่เป็นไร ครับใหม่ก็ได้อย่าขี้เหนียว ว่าเหล็กผมก็ เราต้องลงถ้ำว่ะ ทำที่ตัดขนแกะมา ผมคิดว่า EP หน้าเราน่าจะต้องลงถ้ำ ที่หมู่บ้านนี้แล้วแหละ ตรงนี้ไม่ใช่ถ้ำ น่าจะเป็นถ้ำ ถ้ำใหญ่ ที่เป็นภูเขาฝั่งนู่นน่ะ เราต้องไป ลงถ้ำซะแล้วแหละเพราะว่าเหล็กเราร่อยหรอมาก แร่เราก็ร่อยหรอ เพชรเรามีอยู่นะ โอเคตัดขนแกะก่อน เอา เดี๋ยว ทำเตรียมคารัวก่อนเดี๋ยวแกะน้อยออก โอเค แล้วก็เอาขนมา ไหนเอ่ยนี่เอาไม่ใช่อันนี้แผ่นเหล็ก <laughs> โอ้โหยิ่งแต่ไม่มีเหล็กจูวัตโคมาทำอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ใช่เรื่องเลยเนี่ย โอเคทำข้ามกันไปเลย ไม่เอาตรงนี้เป็นทางขึ้น ปักไฟไปด้วยเดี๋ยวซอมบี้เกิด ไม้ก็หมดอีกโอเคครับไปตัดไม้ครับไม้หมด โอเคครับขอไม้สักต้นนะจ๊ะ เอามาเลย นี่เนี่ย โอเคแล้วก็กลับไป ตรงนี้เดี๋ยว เราต้องเหลือไว้สักหนึ่งบล็อก เดี๋ยวแอปเปิลเราจะ หาย โอเคเราเหลือไว้หนึ่งบล็อกอ้าวหิวน้ำ หิวน้ำอีกแล้ว โอเคเราต้องเหลือไม้ไว้สักหนึ่งบล็อก เพื่อที่จะไม่ให้ ใบไม้มันหายไป ตัดออกมาเลย มันตัดช้าด้วยเวลาหิวเนี่ย เวลาหิวน้ำเนี่ยโอเคเหลือไว้หนึ่งบล็อก คิดว่าผมลงแอดออนนี้มาเล่นมันยากลำบาก <laughs> มันยากลำบากกับการหิวน้ำเนี่ย ฮะ ไออาการหิวน้ำนี่มันยากลำบากนะ ต้องมานั่งซดน้ำทั้งวันทั้งคืนเนี่ยฮะ โอ้โห มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะการกินน้ำเนี่ยเอาจริง <laughs> เอาจริงๆเลยผมพูดเลยผมขอบ่นหน่อยแล้วกัน โอ้โห โอเคหมดแล้วก็ตัก ไปกลับไปเรา ต้องกลับไปที่ คอกวัวของเรา เราต้องคราฟไฟนะครับคราฟไฟมาเลยนี่ไฟเอาไม้สติ๊กอยู่เลยยังไม่ได้ไฟเลยนี่ไงไฟเอาไฟมา แล้วก็ ปัก แล้วก็ ปักตรงนี้ด้วย ปักเข้าไป ปักเข้าไปให้สว่างให้สว่างแบบ ลูกตาแตกเลยซอมบี้เกิดมานี่ไฟไหม้อะไรเงี้ย โอเคน่าจะ เรียบร้อยครับจะมืดอีกแล้ว ผมขอเตรียมตัวนอน เก็บของก่อน เก็บของไม่จำเป็น ไอ้นี่เราเผื่อคราฟมา โอเค ก็ สำหรับ การทำ ฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ทำฟาร์มทำ คอกวัวเดี๋ยวเราก็ เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้ว เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะ ไปลงเหมืองกันเพื่อหาแร่นะหาแร่เพิ่ม ถึงเวลานอนแล้ว นอนลงไปแล้วเราก็ จะปิดคลิปกันนะจ๊ะ โอเคปิดคลิปครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาติดตามนะครับนะไปครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่